สวัสดีครับ เมื่อนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เวลา สิบแปดนาฬิกาเศษครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่เทิงสะพานครับ สะพานของบึงกุยสะดืออีสานครับ ของอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม ตอนนี้มาเบิ่งสถานการณ์น้ำในบึงกุยครับ น้ำในบึงกุยตอนนี้รู้สึกว่าระดับน้ำเพิ่มขึ้นนะครับเนี่ย นี่ครับ น้ำได้หลายขึ้นกว่าเก่าครับ ระดับน้ำ น้ำก็สิไหลลอดใต้สะพานไปนี่ครับ ลงไปทางห้วยวังเลาครับ ตรงนี้คือสะพานข้ามบึงกุยสะดืออีสาน ฝั่งทางนี้ก็สิเป็นเส้นทางไปอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ ส่วนฝั่งทางนี้ เป็น เส้นทางไป อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับ เดี๋ยวที่ข้ามฟากไปเบิ่งฝั่งทางบุญครับ ฝั่งข้างล่างครับผม ครับ นี่คือฝั่งใต้สะพานครับ นี่คือห้วยวังเลาครับ ห้วยวังเลาก็ต่อจากบึงกุยสะดืออีสานครับ ข้างหลังผมนี่ครับนี่ ฝั่งนี้คือบึงกุยสะดืออีสานครับ บึงกุยสะดืออีสานไหลน้ำก็ลังไหลมาจากอำเภอบ้านไผ่อำเภอกุดลังอำเภอบรบือครับ ทางบนละครับ ทางข้างบนไหลมาร่วมตัวอยู่ เอ่อที่บึงกุยสะดืออีสานครับ ส่วนร่วมแหล่งพักน้ำครับพี่น้อง นี่คือห้วยวังเลาครับ พอน้ำมันเขาลงบึงกุยแล้ว ถ้าน้ำมันล้น ฝายน้ำล้นที่บ้านหัวขัวมันก็สิไหลไปน้ำห้วยวังเลาไปลงสู่แม่น้ำชีครับ นี่คือห้วยวังเลา ปลาบ่หน่อยนะครับนี่ ปลาถึงน้ำไหมนี่ม้วนหางบุยบุยนี่ครับ ข้างล่างนี่ ใต้สะพานนี่นะครับ ว่านี่เห็นปลาตองม้วนหางนะครับตัวบักใหญ่นะครับนี่ ปลายังหลายเลยครับ อ่า นี่ครับ นี่ป้ายบึงกุยครับนี่ ล่มไปน้อยนึงครับ อ่า สะพาน บนสะพานครับ นี่บรรยากาศสวยหรูครับ สองฝั่งข้างห้วยวังเลาก็เป็นทุ่งนาสีเขียวอย่างงามครับเนี่ย นะครับ ฝั่งซ้ายขวาทั้งซ้ายทั้งขวาครับพุ่นละ อย่างงามเลยพุ่นละครับ พื้นที่ น้ำอุดมสมบูรณ์ครับ ปลาหลายครับ ระดับน้ำก็คาดว่าที่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฝนมันตกกันเนาะ แต่ก็ช่วงนี้ก็ระบายลงน้ำซีได้สะดวกอยู่ครับ เพราะว่าน้ำซีก็ มันบ่ทันได้ ระดับน้ำบ่ทันได้ไอ้ล้นตลิ่งอะเนาะ มันก็ไหลไปได้อยู่ครับ แม่น้ำซีก็ ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆครับ แต่บ่ได้ขึ้นเร็วปานใด แต่พอระบายผ่านผ่านไปได้อยู่ครับ ถ้าระดับน้ำซี่ล้นตลิ่งย่ำใดมันตึงกันกะเรียบร้อยครับ ทุ่งนาแถวนี้ครับกลายเป็นน้ำหมดเลยครับนี่ ทุ่งนาสีเขียวฝั่งขวาครับฝั่งซ้ายมานี่ ไปหมดแล้วครับนี่เขียวๆพวกนี้ เต็มหมดแล้วครับพี่น้อง อ่าเดี๋ยวสิอัปเดตสถานการณ์ไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับผม